พี่น้องจะเบิ่งเบิ่งนี่เฮ็ดปวกกันหน่อยยังจุ่มๆจุ่มๆได้นี่นะ คุณอยู่ไหนนะก็มีอยู่ใน
พวกท่านได้ออกคนดัง
มีแผลเดียว
โจมมาก
มาอะไรพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> อยู่ในต้องไปหาเลาะเคลียร์โลเฮ็ดเพาะก็ได้บ่ตัวนี้
ไอ้เพราะนี่ได้แต่ในนี้เอง
ปัน
เบิ่งพี่น้อง <laughs> พวกนี้คือสิบ่ได้คูดพวกนี้คือสิบ่ได้อันนั้นมีแต่หักเอา
ท่านนี้แบบหมากเสียงมีถึง ดึงเอาเลยบ่
บ่มันก็ สบายดีพี่น้องการทักทายสบายดีเนาะผู้พอกับเบาคำแสงมันนากับน้องรัดสองคนพี่น้อง
โอ้ยเฮ็ดเฉยเลย
ฮะ
เอากูย
เฮ็ด
นี่เด้เฮ็ดพี่น้อง สบายดีเด้อกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้มาหาเฮ็ดพี่น้องได้ข่าวว่าเฮ็ดออกอีแล้วพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกเฮ็ดเพาะผายเพาะนางเนาะพี่น้องเฮ็ดดินเนาะได้ข่าวว่าออกเบิดทุกเฮ็ดพี่น้องแต่ว่า ข่าวว่าเขาเก็บพี่น้องเขาเก็บอีหลีนี่แหละแต่ว่าเฮาหั่นกำลังมานี่พี่น้องเนาะได้ข่าวแล้วก็หีบมาเลยพี่น้องเนาะจับผ้าจับมีดน้องรัดได้มีดคำแสงได้บวง กับกระตาพี่น้องแล้วก็น้ำ เนาะก็เขามาป่าเลยพี่น้องจอดรถได้ก็เดินทางเลยเนาะ
อันนี้หอเขาจีบเอาบ้างเอา
ตอนนี้ก็ กำลังสิเข้าป่าพี่น้องเขามาหอดตีนดอนเนาะมากับน้องรัดสองคนแล้วก็ล้านอีกสองคน
สองหน่วย
มากันสองคนแล้วก็ล้านอีกสองคนพี่น้องเอ้ย
จะมาแน่ไหน
เนาะก็สิพากันเข้าก่อนอื่นก็
สี่คน
สิไปเบิ่งบอลที่มันเคยออกเนาะ บอลเห็ดปวกเห็ดปวกมันเคยออกฮู้
จะหูวันมันออก วันจะพาไปขี่รถ
เห็ดปวกอะฮะมันเคยออกบ่อนนั้นมันสิออกบ่อนนั้นพี่น้องแต่ว่ามันสิฮู้สิอันสิ
มันคือใกล้แท้ ช่องน้อยแท้
มันสิออกบ่เนาะ
ไม่พอนางบนนี้เลย
มันต้องออกแต่ละปีมันต้องออกบอลเก่าแต่ว่ามันสิออก ก่อนออกหลังพี่น้องออกสาออกไวเท่านั้นแหละเนาะเห็ดปวกเนาะเห็ดละโงกก็สิออกแถวๆคล้ายๆเก่า
ฝนตกอยู่ห่างหอนพี่น้องเอ้
แต่ว่าเขตเฮามันสิออกแล้วหรือยังหรือบ่เนาะพี่น้องก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อ
ย ให้เขาขายเห็นลายเนาะ
ไป แม่นเขาขายเขาอันนั้นกินกันแล้วเนาะพี่น้องอยู่ ทางใหญ่นะอยู่นอกนะเขาเอาไปขาย แต่ว่าเฮาได้ข่าวเฮาก็ รีบเร่งมาเลยไป เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งบอนใดมันเคยออกพี่น้องอยู่ในดอนในป่าพุ่นแหละ แต่ว่ามาพออัน เห็ดเพาะผายพี่น้องเนาะ เห็ดเพาะผายนะริมทาง น้ำเดินกลางหน้าหน้าเหือหน้าห่าง ก็เดินกา นี่แหละ เลาะน้ำดอนนี่แหละแล้วก็ เฮาสิย่างเบ็ดใส่บอนใดมันเคยออกเนาะพี่น้อง ว่าสิมีหรือบ่สิมานหรือบ่มื้อนี้ ก็ต้องไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเนาะ ตามลาเฮ็ด ละโงก เฮ็ดละโงกนี้ เขาเก็บเมื่อวานนี้แต่ตัวไข่พี่น้องเนาะแต่ตัวยังมันยังไข่มันห้าก็ออก แต่ว่า อาจจะทางเฮาอาจจะบ่ทันได้ออกเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวว่ามันเก็บเพิ่นเก็บพูนทางหน้าอัน หน้าน้องแตะเนาะพี่น้องห่างจากนี้ไปประมาณ 3-4 กิโล แต่ว่าทางเฮานี่ก็ อาจจะออกสาเนาะบางเทื่ออาจจะยังบ่ทันออกก็มี บางเทื่ออาจจะออกเฮาก็ยังบ่ฮู้ เราต้องหาไป ขอระยะห่าง เดินโขกฮะ เฮ็ดบ่ เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหาออกหลายแต่ว่ามันหลายชนิดพี่น้องหลายเฮ็ดหลายอย่างเนาะ <coughs> อันนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำมันบ่ เฮ็ดหยังวะเฮ็ดนางผึ้งบ่
ฮะ กินบ่ได้ คือเผิงคือเผิง
เฮ็ดนางผึ้งบ่เคยเฮ็ดหยัง
กินได้ใช่ไหม
หลายเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้องไปเดี๋ยวเลาะไป ถ้าอยากได้กินได้เบิดแหละเฮ็ด เราต้องเบิ่งว่าเฮ็ดตัวใดมีแมลงหรือว่านอนเนาะนอนมันเจาะก็คือกินได้เบิดพี่น้อง คันเฮ็ดตัวใดแบบงามๆเกี่ยงๆนอนยังบ่กินแมงไหม้บ่กิน เฮ็ดตัวไหนเฮ็ดเบื่อ เราต้องเบิ่ง พื้นฐานมันต้องเบิ่งแบบนี้ก่อนพี่น้อง ไป เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่เนาะมันเคยออกอยู่นี่ โอ้สิว่าพอดี เบิ่ง
เฮ็ดหยังอ่ะ
เฮ็ดขาวหรือเฮ็ดดินนะ
มัน
เฮ็ดดินนั่นแหละ จับให้
อี ขึ้น
บ่
เฮ็ดอีสางพี่น้องเฮ็ดดินบ่ แม่นเฮ็ดดินมันกบติ ป้า
อ๋อ ทุ อันนี้
ผักดิว
มันจะว่าเอาแต่ผักติ้วนี่ดอกมือ
<laughs> เอาบ่ได้เฮ็ดก็ได้ผักมื้อเนาะ เอาไว้ใส่ต้มใส่แกง บ่มีพี่น้อง เฮ็ด
ทางเฮามันบ่ทันออกพี่น้อง
คือหน้าบ่ได้พอ
ที่พ่อได้เก็บในก็เฮ็ดเพาะพายเพาะนางเนาะ
บ่นั่งกันน้อยเดียว
เฮ็ดปัวเฮ็ดละโงกย่างพี่น้อง
มันดินบ่ทันเปื่อยนะขอโอ้ยใบตองบ่ทันเปื่อย
มันต้องรออีกประมาณ 2-3 มื้อพุ่นแหละ
สองสามขอบอกย่านเป็นเฮ็ดผมบ่จัก
เรื่อยเฮ็ดละโงก
ใส่
เด้อ
เอาบ่แม่น บ่แม่น จะโง่อีหยังสิประกาศเนี่ยตรงเด้ง ดอกเขาว่าจูบ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิพากันย่างลงเที่ยงงานเนาะ
เลาะนี่แหละถ้ากันเลาะเฮ็ดเพาะขายเพาะนางพอได้
เออรอลงมาได้เฮ็ดอีหยังนี่
เอาไปขัว
เฮ็ดขี้เบื่อ
เฮ็ดอันนี้นะ ว่าสิได้เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกเมื่อตอนไม่เฒ่าแล้ว ว่าสิบ่ปากได้พี่น้อง
เหี่ยว
ยังบ่ได้อยู่
เสือซะก็ย่าแล้วเขาสิมากินอยู่บ้านเอื้อยเขาก็ เจ้าถ่ายอยู่เซ่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเลาะย่างลงเมื่อก่อน น้องรัดนี่บ่ไหวแห้งเลยบ่เห็นเฮ็ดแต่กระท้อเลยขาอ่อนแห้งเลย ไปทุกคน
เสร็จเฮ็ดอีหยังอีกอันนี้ พี่น้อง อุ้ยหางต่อ กำลังเฮ็ด เฮ็ดปวกบ่เฮ็ดนี่ ดอกใหญ่คักแฮงอันนี้ เฮ็ดปวกพี่น้อง รัด มานี่มานี่ ได้เฮ็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง นี่เฮ็ดปวกพี่น้องดอกใหญ่เลย ป้า ป้าทุกพี่น้อง โอ้ยจะเปื่อยแล้วดอกเบี้ยนี่พี่น้องเอ้ย อู้เห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกไก่น้อยลายเลยเฮ้ย ลายเติบเฮ้ย จะเบิ่งเห็ดปวกไงดอกเบี้ยเฮ้ย เขาว่ามันน่าจะมีอยู่นี่นี่ เบิ่งนี่ ระวังเด้ออันนี้ห้างอันนี้ห้างตอน นี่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 เห็ดปวกไก่น้อยนี่จะเบิ่งนี่ มาพี่มาพี่
พี่อยู่โพดพี่
นี่บ่
ให้ปวด
เห็ดปวกไก่น้อยดิมาพี่มาพี่ อย่าสุไปห้างตอยังวะ
ใส่ ป้า
นี่เห็ดปวกไก่น้อยนี่ เอาตัวนี้ไปแกล้งนี่
เอาส้มให้พี่น้องเบิ่งหน่อยติพี่น้องนี่นะเห็นบ่ เอาธงออกมา
แม่นแต่ว่า
เฮ็ดปวกไก่ดอย
แม่นบ่แหละ
เออ แม่น โอ้โก้เลยดอกเดียวพอกระเทอะ
บ่เขาว่าเคลียร์เบิ่งมันน่าจะมีเขาว่าบ่แม่นดอกดอกพี่
จะได้อยู่ไส
นี่เด้เอา
โพดมันได้คือบ่เขียวเบิ่ง
เจ้าหน้าที่สิเคลียร์
เอากระต้องเอา
เอาจับก่อน
ไปเอากระต้องกุ้งมาก่อน
เอามาเบิ่งมีดข่อยจักเบิ่งอันนี้ข่อยเห็นในคลิปเขาเราหลายๆคลิป
เขาควดเบิ่ง
นี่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 
โอเฮ็ด หนวด
มันเป็นทั้งหลุมมันสิเป็นแบบโตจักจั่นเห็นบ่จะเคยเบิ่งบ่
เออ
นี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเอาของมาเบิ่ง มันเป็นตัวหนางตัวหยังนี่แหละอยู่หลุมมันน่ะ
กัดพอ
ก็บ่มั่นใจคือกันว่า
อันนั้นมันเป็นโพนตี
แม่นดี บ่มีเสียม
เดี๋ยว
บ่อันนี้เป็นอันนี้
ตอนนั้นมันต้องเป็นโพน
เป็นเห็ดอันนี้ อย่าอยู่หลุมบ่จักมันลงไปหลุม
ดรเขาโคตรเป็นขาศอกขาศอกอันนี้อันนั้นกระจุ่มเฮ็ดปวกเลยค่ะ
เป็นปวก
หาไปจังซั่น
แม่นแหละของเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
ไปเอาใบกระต้องไว้เขาสิเกล็ดถาไว้เขาสิตัดถา ตั้งกล้องให้ตั้งมาจาก
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่นโอ้ยแม่จะพาข่อย
มันคือบ่มีกลิ่นเห็ดปวก
มันบ่มีกินเฮ็ดปวกไก่น้อยนั่น แม่จะพาข่อย อันนั้นอยู่ เก็บอยู่
เห็ดปวกนี่เบิ่งนี่เด้อทางต่อเด้ออย่างนี้นี่นี่นี่เดี๋ยว
เออ
เห็นบ่ นี่
เออเฮ็ดเหรอ คิดเฮ็ดปวกเลยพี่น้อง น่ะ
มีกินอยู่บ่ล่ะ
เออหันแล้วโพดหมู่มันน่ะ
เดี๋ยวเจ้านี่มันนี่
ซุปเสดังก็บ่ได้
นี่ด้วยนี่
กลัวเมื่อยแฮะ
บวกไก่หน่อย
ไปเอากระตอง ตองกุ้งเด้อเฮ็ดไปจ่วยมาคนน้ำ
นี่โอ้ นี่บอกเอา โอ้นี่ดิ
เออเคลียร์เบิ่งบ่หามันมีอันนั้นนำ
มันมีแตะจุ
เออลูกค้าลูกแขกนะ
แต่มันออกแต่ว่านี่พุ่น จะมันจะเปื่อย
มื้อซื่นพุ่นบ่จัก
จะมันเปื่อยป้าตัวนี้ฮะ
เออหันใดตัวข่อยเห็น ไปเอาเด้อเด้อเด้อฟ้าวเก็บนี่มันให้เก็บยาก
เออเก็บบ่
โอ้ยเตียก ดอกเดียว
โอ้เอาดอกเดียวโอ้ที่เฮ้ยลายเลยเฮ้ย
เออหลาย
ที่เบิดที่
ไปเอาไปเอา สิได้แกล้งอันนี้แหละพี่น้องเลยโอ้ยผักขะแยงก็บ่ได้เอามาจ่อยเฮ้ย นี่พี่น้อง เก็บเห็ด เกลือแม่นบ่ได้พอดอก ย่างจนเมื่อย ว้า โอ้มันเป็นเยื่อยอันเป็นใยอีซี่ คันแม่นอัน แม่คำแซงแล้วพาน้องดา มก เฮ็ดเป็นมกใส่กระตอง ใส่ข้าวเบื่อใส่อิหยังแต่ก็มกใส่กระตอง ได้แล้วบ่เฮ้ย เสียงแม่งหยังเสียงฝน ป้าเสียงลมพี่น้อง ไปฟังเบิ่ง นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็ดปวกไก่น้อย โอ้ยกดเต็งเห็ด ฮะ
เอาจับ เอาเถอะเบิ่งมัน
ไปพี่น้องเดี๋ยวน้องรัฐ
ก็จะมีดอกเบี้ย
สิขออนุญาตเก็บเห็ดปวกก่อนเด้อเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้ได้ทำไดเนาะห่างต่อพี่น้อง พี่น้องจะเบิ่งนี่เห็ดปวกกันหน่อยยังจุ่มๆจุ่มๆได้นะ คุณอยู่ในไหนก็มีอยู่ในโกน เห็น ปวกอู้ยในโกนนี่บักลายนึง มาคำแซงก็เก็บพี่น้อง เอาไปก็ได้ จะมาเก็บมันค่ะ จะคือเอามันเบิดนี่ พี่น้องเห็นบ่ มุกนี่แซ่บปันยังใส่ผักอันนะ
แกงมันครับ สด
มุกเหนียวๆคืออันแม่จะเฮ็ดให้ข่อยกินบ่นะพี่เฮ้ยอยู่พี่กับบักลายนี่เฮ้ย
โอ้เขาว่าบ่
ว้าพี่น้อง เห็นอยู่พี่ สิบ่ได้ไปหาเห็ดเพาะอีก <laughs> เก็บเห็ดปวกนี่ได้เบิดมื้อป้าดพี่เฮ้ย ป้าดที่โต ปืด พี่น้องสิเบิ่งแน่เนี่ย ป้า พี่นะ ว่าคันเป็นอันเฮ็ดบัวเข้าเนี่ยเนาะคือสิขากอยู่เนาะ
โอ้ กระตาช่องกระตาบ่ได้อันนั้น
เออ ผู้พี่เธอจะมาเบิ่งจุ่มตัวนี้แห้งคักนี่
เนี่ย
บ่ง บ่งจับข่อย โอ้ยตกใจเบิด พี่น้องเอ้ย ปื๊ดจะเบิ่งเนี่ยเพีย อ้า เอามันออกน้ำแล้วก็มีพี่ คักแท้เด้พี่น้องเอ้ย ผู้จุ่มนะก็มีโอ้ย ขออนุญาตเก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง <laughs> ตัวนี้ มันเดะเด้อนี่เฮ้ย เฮ็ดปวกใหญ่จุนี่ ตำปนนี่พี่น้องเฮ็ดปวกไก่หน่อยเฮา หักงามๆเลยเฮ็ดปวกไก่หน่อยนะ จุ่มๆจุ่มๆใช่เลยดึงขึ้นมาเนี่ย พี่น้อง ให้ซ้ายเขาว่าอันจะว่าจะได้เฮ็ดอีก จะว่าจะได้เฮ็ดอีกอะ
นี่
ล็อกนี่เหรอ อะกู
นักเขาเบิ่งท่าทางเฮ็ดปวก ออกบ่ละดอก
เดี๋ยวว่ามันงอนกันบ่
อยู่พี่ดอกหนึงอยู่พุ่นดอกหนึง
มันงอนกันสติ
เอ้า
มันเขียนอะไรกัน
เฮ็ดปวกกันหน่อยนี่
มันออกคนละบ่
ได้นี่ดิ
เขียนได้ว่าปั๊มเป็นหัวเสือ แล้วก็เห็ดปวกกัน ที่จริงแล้วมันต้องออกเป็นหมูพี่น้อง
จริงๆเฮ็ดปวกนี่เขาได้ออกแล้ว
เนี่ยให้ตะจูมเห็ดปวกกันหน่อยมาดึงอะไรบุ
จุ่มกับจุ่มโพด
เอามันจะแซ่บมันจะบ่มน
จุ่มกับบ่เหยาคือตัวนั้น
กะยังว่า อันพอมีบุญอยู่ <laughs> ได้เห็ดปวกสองดอก
ไป พอดีเราไปแกล้งกูก่อน
ได้เห็ดปวกสองดอก <laughs> พี่น้อง เฮ็ดปวกอันนั้นเหรอ
พวกไก่หน่อย หรือว่าจักลอยนี่
นี่พี่น้อง ตัวนี้คอยเอาเด้อคอยกินเด้อ
นี่ดีดอกไงดีสิ
เจ้าให้เจ้า มันเผาแล้ว อ่ะไปถือเฮ็ดนี่เดี๋ยวมันสิมอนขั้นคอยถือ
โอ้ยไฟเสียพา
ลูกจะนอนเลยพู เย็นสบายอยู่
ไปเด้อเด้ง
เด้งไปเมื่อ เตะจะแห้งเลย ก็ตื่นเลยเฮ้ยดุก ไปทุกคน
โอ้ย
คันบ่เปื่อยน้ำเนาะคือสิขากเนาะ
อันนี้ก็สุบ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 ขูดหน่อยหนึ่งนี่ก็แกง
เดี๋ยวบ่เอามื่อให้แม่ยายแกง
ปล่อยลอยเออเอามาให้แม่
อดเอาจ้ากินบะหมี่เอา พนม
โอ้ยพวกน้ำลาย
กินข้าวแล้วพี่น้อง
ขึ้นบ่นี่ขึ้นเองบ่
ก็เอิดมามาให้คืออะไรเฮ็ดนายบ่ เอิดเมียไปเก็บน้ำกระบอก มึงค้าไปถืออีหยังอ่ะ
นี่บ่ละบัว
นี่ดิ เอาตัวนี้ โอ้ หาแนวงมเนี่ยฮะ เพื่อนมอ หมอค้างอยู่ไหนคือ น่าสิทางใหม่ อยากได้เฮ็ด
ฮะ
โอ้จนเมียเอิ่นบ่มา
ถ้า30ดอกดิ
โผดอกจ้ะ
เจ้าคือบ่ล้างเห็ด ค่ะ เลยกินตรงนี้
สรุปแล้วสิกินหยัง คันกินเฮ็ดแล้วสิไปเฮ็ดให้ ว่างตัวนี้
จะสิกินบ่
ว่างตัวนี้ให้ขอพอกินแล้วเฮ็ด
ฮะ
ก็สิกินตัวนี้ <laughs> เอาดีๆเอาอะไร
เจ้าสิถ่ายกินพร้อมกันแต่ว่า
บ่ ก็สิกินตัวนี้นะ
กินตัวนี้ก่อนซะแล้วเจ้าจึงไปล้างเห็ด
โทษโทษเบิกมักเด็กมันไปเอิ้น3-4เทื่อยังบ่ยอมมา เพราะเฮ็ดได้ อยู่ปลายหน้าสิมีอีก
มันพอได้เก็บเห็ดอันน่ะ
ไปพอฝ่าย
แล้วพอผ่านบ่ พอจุ่ม10จุ่ม9จุ่ม4จุ่ม5 มีเรื่อยๆ
มันติดบ่ นี่น้ำมันทาบ่
บ่
บ่ติดมือจ้ะ ร้านสองคนนั้นเจ้าก็หอดใจเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้เอิ้นเบิ่งบ่
แต่ก็ไปพอไอ้พวกเนาะบุญเขาล่ะ
จะก็ซื้อเอาเนาะก็ลาว ป้าทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกิน อันนี้ก่อน ฝ่าว่าอยากเมื่อยอ่ะอันนั้นจัดวันเกิดให้ด้านอีกไง วันเกิดลูกจันทร์ เพราะว่า
มาพี่น้องมา
มื้ออื่นยานค่ะ เบิ่ง <laughs> มันไปเอิ้นจอน2-3เทื่อพุ่นเด้ค่ะ จนแบบก็ว่าไปเอิ้นอีกแม่เด้ง จะมันย่างลง <laughs> ได้บ่เฮ้ย
หน่อยอยู่
ได้บ่พ่อใหญ่
หน่อยอยู่แต่ว่าหน่วยใหญ่แต่ว่าหน่วยอ่อนอีกพี่น้องทั้งหน่วยอ่อนทั้งหน่วยใหญ่
ได้จำนวนหน่อยสิวะ
พอได้เก็บอยู่
เออ
นี่เด้นี่ เอาไหม
ป้า
เห็นบ่
จะขวดไว้วะนี่นะ
เอานี่เอา
ป้าพี่น้องบ้าจะมาหูสิเด้ป้าไว้ให้เมียเก็บเอาวะ เนี่ย ป้าตัวนี้น้อยใหญ่ ป้าอ่อนๆนึงได้นี่พี่น้อง เนี่ย ปื๊ด สวัสดีพี่น้องเอ้ยนี่ กลางมันไว้ ป้ามีแต่อ่อนอ่อนเอ้ยมีแต่หน่วยอ่อนๆ อึบอึบ ปื๊ด ปื๊ด ได้บ่ทาง พี่น้อง สมแขว โอ้ยเหงื่อออก จับมาแน่ จับไปนี่
สิเนี่ย
ถ่ายคลิปแล้วเนาะ
ถ้าเอาแต่แขวเจ้าของ
พี่น้อง <laughs> มัน ยื้อแค้นบ่เทิงเลยพี่น้อง นี่ เห็นบ่เฮ็ดติ อย่าเค้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มค่ะคือเขาลงคลิปนะนี่
นี่ของเก็บบางอย่างนี่
เจ้าบ่เอิ้นคอย
5-60
บ่เอิ้นก็บ่หานพี่น้องเอ้ย
บอนเดียว นะ 5-60 ดอก
เป็นแบบ
เอาเมื่อบางอย่างเนาะได้ได้ตื้อบอนเดียวเลยครับแซงเอากดเอากดเอา
ที่จะอ่อนๆนี่ได้นี่นะ จะอ่อนดิ ฝากไม่เท้าว่าจ้ะ ไม่เท้าหักแล้ว เฮ็ดมาฝากไม่เท้า
อันนี้พูดนี้ บ่แม่ ยาเน่า
ไป
พวกท่านได้ออกคนละ
มีใครสิว่า
โตมาก
มาอะไรพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อยู่ในต้องไปหาเลาะเคลียร์โลเฮ็ดเพาะก็ได้บ่เท่านี้
ไอ้เพราะนี่ได้แต่ในนี้เอง
ปัน
เบิ่งพี่น้อง <laughs> พวกนี้
ฮันนี่แบบหมากเสียงมีถึงเลย
คือสิบ่ได้คูดพวกนี้คือสิบ่ได้อันนั้นมีแต่หักเอา
ดึงเอาเลยบ่
บ่มันก็สุดเลยเด้
จิ้มเอา
มันบ่ยาวเนาะ
แต่ว่ามันสุดเลย
ป้าพี่น้องเอ้ย
กันไปหาได้คนนี่มูเจ้าจีมมาทันเขาต้องเสียกว่า
ได้ฮอดหา
บ่ได้แบบ
จบละ
ได้โลนึงเนาะ
โลป้ายบ่จัก มีแต่จุ่มๆมันนักได้
ได้โลนึงไป
อ้าวเขาจะเอาเฮ็ดเพาะใส่กระตา
เราก็จะรู้
มีลูกเลย
เมื่อแต่เว้นอีได้นี่
เอา
มาจัด
หมดแล้ว
วันเกิดแฮะลูกจันนี่
ผ้าอันนั้นเดินตะเลง
เอายัง
มาเป่าเค้ก
ผ้าอาโกผ้าอันนั้นมันกิน
ฝาก
เสียยังกินตะเลง
โอ้นอนหน้า
นาน่า
อืม อันแรกโทรหาเพิ่นให้แม่ห้าอันนี้แม่เขาไปห้าแหละ
มือนี่มาบ้านมืดมือนี่เลาะง่ายเนาะมือตอนเช้าอยากเลาะ
กำลังปลูปลู แต่ยังไง
แน่ไม่เดียว
บ้า
แต่ตัวบ้านนั่นแหละ
บ้านมืด เป็นกรุ๊ปวะนะ
แพ้หมักเสียมอยู่ทางเถิงอะ
ฮัลโหลตอนแรกคำ
ไปพี่น้องเดี๋ยวอันไปเลาะต่ออีกเพราะว่าร้านบันไดเฮ็ดปวกเฮาได้ซ้ำๆดอกนี่
ไป
เฮ็ดอันนั้นแหละ
บอกกันหน่อย
เฮ็ดปวกไก่น้อยนั่นแหละ
ไป
ก็ขี้เอาเบิ่งได้ในหันกะ
กินได้บ่เค้ก
โอ้
เอาขอบ
กินบ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วเค้กหันโอ๊ย
ตัดออกแล้วผู้นึง ก็คือเนี่ยนอนนี่ตัดออกนี่กินบ่ได้แล้ว
อันนี้กินบ่ได้ใคร
เอาผู้ใดไอ้มันตัดออกโหลด
มันสิขาดถึงแล้วบัดนี้ โอ้
มาเลยพี่น้องจนหอดเทือนหอดซ่านเลย บ่เห็นพากันไปจอบเบิ่งอยู่หน้า
เอา
ห่างคำแซงหน้าอีกบ่อนหนึ่งก็คือบ่เห็นนะ
สูงที่ว่าเดียว
นี่ดิ
เฮ้ย ลงมา
นี่ก็ร้านเอาให้
อันนี้
ร้านเอาให้
เอาสงสาร ร้านแบงไหน
ร้านแดงหายพอได้แกงสิกับเฮ็ดอัน นี้
บอกกันหน่อย
เฮ็ดโปรแกรมหน่อยใช่เลย โอ้ผักดีที่อยู่นี่เนาะ
อันนี้เค้กว่าเดียวเดี๋ยวสิไอ้บ่ได้กิน
เฮ็ดดีที่อยู่นี่พี่น้องเอ้ย
น้องเดี๋ยวสิเก็บมาไว้ใส่ตู้เย็นสืบเข้ามาได้กับหาพันสิบ
นี่ก็เฮ็ดปวกไก่หน่อยนี่มันบ่เต็มอยู่นี่
ขายบ่ได้อยู่เด้อ
เฮ็ดปวกไงนี่เฮ็ดปวกไก่หน่อย
เอาละสิพัง จะขอเดี๋ยวก็สิไปเนาะ
เดี๋ยวน้องรัฐเพิ่นก็สิเตรียม
สิไปเตรียม
สิ่งของไป เตรียมกินเฮ็ดกินตอนแรกพี่น้องเนาะ
แม่
ก็มาเบิ่งอีกเทื่อเนาะพี่น้องจัดวันเกิด
เอาอย่าป้าไว้ให้แม่ยายกิน
หน่อยคำแซงนั่นแหละวันเกิดอัน น้องลูกจันนำ
จัดให้อยู่พี่เลย เพราะว่า อย่างบริมาจัดอยู่นี่นะ
จัดให้ด้านนำจัดให้เจ้าของนำแหละ
เบาน้ำกันซะ
อยู่เพื่อน
เดี๋ยวนี้ซะ
ก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง มีแต่ว่าไปเจอกันเนาะว่าสิไปเจอได้
เกือบไม่เป็นไรกินเฮ็ดด้วยเนาะ
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ
บายฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ